สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับโค้ดเดเกมเมอร์ก่อนที่จะไปรับชม เวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับใกล้จะ 1,000 sub แล้วนะครับอีก 400 sub นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับไปรับชมคลิปกันเลย ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับโค้ดเดเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็มี skin มาใหม่นะครับ XM8 นะครับอย่างสวยเลยแล้วก็ stat ในแต่ละ stat เนี่ยมันจะเวอร์วังเป็นไงเราไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการวิเคราะห์อย่างโปรอีกแล้วนะครับจากที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าปืนไหนเนี่ยมันดีกันหรือปืนไหนที่มันไม่ดีนะครับน้องๆคนไหนที่ไม่มีงบหรือมีงบไม่พอหรือน้องๆคนไหนมีงบพอเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปืนไหนเนี่ยควรเหมาะแต่สมยังไงนะครับเหมาะสมในที่น้องๆถนัดสายอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป โอเคนะครับเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าตัวของตรงสุ่มแล้วนะครับคือผมไม่สุ่มนะเพราะว่าผมมี skin ของอีก skin หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ โอเคนะครับ ที่ผมไม่สุ่มก็เพราะว่าเป็นเรื่องของนี้แต่ถ้าใครที่ไม่มีหรือที่อยากที่จะได้ในแต่ละสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์กันเลยนะครับ โอเคครับ อันแรกเลยเป็นตัวของปืนที่แพงที่สุดเนาะเป็นตัวของ XM8 นะครับ คือเป็นตัวรูปร่างของสีแดงก็จะมีตัวของ คล้ายๆแม่มดเนาะถือว่า ตัวของรูปร่าง XM8 เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะครับคือแบบมากเลยนะคือมันเปลี่ยนเลยนะคือ มี stat ดังนี้นะครับอัตรายิง2แล้วก็ความแม่นยำ1ลดด้วยของความเร็ว reload นะครับถามว่าปืนนี้ดีไหมผมว่าปืนนี้ดีเลยนะครับดีเลยพอสมควรนี้เท่ากับอีก skin หนึ่งเลยนะครับคือมันเกือบเท่ากันเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่า ความรู้สึกนะครับเวลาที่เราได้ skin อะไรเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกด้วยนะครับ โอเคครับปืนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเหมาะกับ XM8 มากๆถ้าใครมีงบพอเนี่ย ควรจัดปืนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันดีมากเลยดีมากสุดๆเลยนะครับถ้า เรามีอัตรายิงแล้วไปบวกกับอัตรายิงของ XM8 แบบว่าไม่ได้ใส่ skin หรือไม่ได้มี stat อะไรนะถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเร็วเท่ากับอีก skin หนึ่งเลยนะ โอเคครับต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับก็ย้อมแมวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแค่สีส้มๆหรือสีเหลืองเนาะออกส้มๆเหลืองๆเนาะก็จะมีแบบว่าสวยๆเลยนะ โอเคครับ stat มันก็จะมีดังนี้นะครับ ระยะ1เจาะเกราะ2นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเจาะเกราะเนี่ยสามารถเจาะทั้ง ice wall เจาะทั้งเกราะเจาะได้หมดเลยนะครับเจาะเกราะเนี่ยก็คือเจาะเกราะครับคือมันสามารถที่จะยิงรถแล้วก็คล้ายๆกับ กอซ่าเลยนะครับที่มี stat ของเจาะเกราะนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วเจาะเกราะเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงก็คือเจาะเกราะของ คนที่ใส่อยู่นะครับทำให้เกราะเนี่ยมันลดเร็วขึ้นทำให้แตกขึ้นคือถามว่าได้เปรียบไหมผมบอกเลยได้เปรียบ แล้วก็เป็นเรื่องของอัตราเร็วที่มันให้มาอยู่แล้วเนี่ย คือปืนนี้เป็นปืนที่ดีเลยนะครับ ที่สามารถว่าถ้าเรา มีลูกแก้วไม่พอเนี่ย เราก็จัดปืนนี้ได้นะ ผมคิดว่าอัตราเร็วของมันเนี่ย คือมันยัง อยู่ถือว่าค่อนข้างเป็นปืนที่เร็วเลยทีเดียว แล้วถ้าได้ปืนตัวของ stack ของเจาะเกราะเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราสามารถที่จะทำลายเกราะของคู่ต่อสู้ได้ และทำให้เพิ่ม damage ได้ ทุกคนก็รู้นะครับว่าถ้าเรามีเกราะเนี่ย damage จากปืนที่เรายิงไปเนี่ยคือมันจะลดน้อยลง แต่ถ้าเราได้เจาะเกราะมาแล้วเนี่ย เกราะของอีกฝ่ายเนี่ย มันจะพังเร็ว ดังนั้นเวลาที่เราจะยิงคู่ต่อสู้ไปเนี่ยคือ damage มันก็จะเพิ่มนะครับ ดังนั้นปืนนี้เป็นปืนที่ เหมาะค่ากับการที่ใช้ในลง rank แล้วก็ใช้แข่งมากเลยนะครับ ถ้าไม่เลือกของอัตราเร็วเพราะว่าอะไร เพราะว่า teamfight ครับ teamfight ยังไงมันก็ได้เจาะเกราะอยู่แล้วนะครับ คือปืนนี้เป็นปืนที่ดีครับ ดีสำหรับในสายแข่งนะครับ เพราะเรื่องของระยะเจาะเกราะเนี่ยระยะคือมันเหมือนจะให้แบบว่า ปืนเนี้ยเป็นปืนที่สายแข่งจริง ๆ ครับ ยังไง XM8 ปืนเนี่ยคือมันก็ต้องใช้ในแข่ง เพราะว่าเกราะเนี่ยมันมีความจำเป็นต่อนักแข่งมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีเกราะเนี่ยโดนยิงไปเนี่ยมันเข้าเม็ดทีละ32 ขึ้นเลยนะครับ โอเค ปืนนี้ผมยังให้ระดับที่แบบว่าดีมากๆเหมือนกับปืนแรกเลยนะครับ แต่ว่าปืนนี้ผมใช้สำหรับแข่งเหมือนกันนะครับ แข่ง ต่อไปครับ XM8 Toxic นะครับ เป็นรูปร่างสีเขียวนะครับ มีเอฟเฟกต์ที่แบบว่าวิญญาณวิญญาณนะครับ โอ้โห ถือว่าดีเลยนะครับ ปืนนี้ครับเป็นปืนที่แบบว่าถ้าคน งบไม่พอ นะครับ งบไม่พอ แล้วที่อยากจะได้ skin เท่ๆของ M8 เนี่ย ก็จัดกันได้นะครับ stat ก็กลางๆนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ อัตรายิงเท่ากับ 1 ระยะเท่ากับ 2 และลบ magazine นะครับ ลบ magazine เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะครับ มันไม่มีผลมากเลยจนแบบว่ามากเกินไป เพราะว่าในสมัยนี้ beta นี้ครับคนยิงสับปุ๊บยิงถึง 2 นัดปุ๊บก็ซักแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ยิงว่าเหลือ 2 นัดนะเขาว่าซักแล้วนะครับ แบบเปลี่ยนลูกกระสุนแล้วนะ ยิงให้เหลือ 2 นัดนะครับ ก็เปลี่ยนลูกกระสุนแล้วนะครับดังนั้นเรื่องของ magazine อ่ะคือถ้าใส่ magazine 3เนี่ย คือมันก็ตัดเรื่องปัญหาของ magazine ได้นะครับ เพราะว่าอัตรายิงเนี่ยมันแค่1แล้วระยะ2นะครับ มันสามารถที่จะหวังผลได้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นปืนที่ระดับดีเลยทีเดียวครับ ดีมากนะ ไม่ได้ดีแบบว่าดีแบบจนแบบว่าเวอร์ๆเลยนะครับ ต่อไปปืนครับ XM8 สีม่วงนะครับ ปืนนี้ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นปืนที่ อาจจะกลางๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเรื่องของ damage แล้วบวก magazine คือ magazine อ่ะ คือมันไม่ค่อยจำเป็นอะไรมากเนาะครับ นะ แต่ว่าถ้าเอามาเจาะ ice wall เนี่ย ปืนนี้เป็นตัวที่เจาะ ice wall ได้ดีเหมือนกัน เพราะว่า magazine เนี่ยคือมันเยอะนะครับ เอาไว้เจาะ ice wall เนี่ยโอเคมันยังได้ เพราะอัตรายิงเนี่ยคือมันยัง smooth อยู่ แล้วเรื่องของความเร็ว reload นะมันมาทดแทนของ magazine นะครับ เหมือนมันแบบว่าเอามาทดแทนกันเลยครับ มันสามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับความเร็ว reload กับ magazine นะครับ ของเรื่องของ damage ก็เพิ่มมา1นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับ สองอันนี้ก็ใช้เท่ากันนะครับ แต่ว่าเรื่องของแนะนำว่าผมควรใช้ปืนไหนนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยมีงบพอนะ มีงบแบบว่าพอจริง ๆ เลย แบบว่าถ้าเราเดินสายแข่งนะครับ สายแข่งจริง ๆ นะ อันนี้ยกผมว่าเดินลงห้องซ้อมนะ ปืนนี้ครับจำเป็น ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากมากที่สุด ถ้าคนไม่เล่น AW แล้วใส่ของแต่งเนี่ยปืนนี้จำเป็นมากครับ เพราะว่ามันได้ทั้งเจาะเกราะยิงไปปุ๊บโอ้โหเกราะลดรวบ เพราะว่า stack เกราะเจาะเกราะมันบวก2ครับทุกคน นั้นปืนนี้เนี่ยเป็นที่ปืนที่ดีมากๆเลย ปืนดีมากๆในสายแข่งนะ แต่ถ้าน้องๆว่าเฮ้ย skin เท่ skin แบบว่าเฟี้ยวว่ะ อยากได้อัตรายิงว่ะ เร็วๆ หมดแรง จัดปืนนี้ไปเลยครับผม จัดปืนนี้ไปเลยนะครับ ปืนนี้มันเป็นปืนที่แบบดีมากๆ ดีที่สุดแล้วของในเกมใน skin ของ M8 บวกอัตรายิง 2 เร็วจัดๆ แล้วความเร็วของ แม่นยำเนี่ย เวลาส่องไปเนี่ยแม่นยำขึ้นนะครับ ก็ถือว่าทำให้หวังผลมากขึ้นเนาะปืนนี้ก็ปืนที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วส่วนเรื่องของความเร็ว reload ก็อย่าไปปล่อยมันครับ เราแค่ใช้ magazine สีส้มก็พอแล้วแค่นั้นเราก็สามารถลดตัวนี้ได้นะครับ นั่นเองเนาะ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์เราควรใช้ปืนไหนบ้างนะครับ ถ้าน้องๆเนี่ยไม่มีงบพอนะครับ ก็แนะนำเป็นปืนนี้นะครับ เพราะว่าอัตรายิง 1 แล้วก็ระยะ2นะครับ มันก็หวังผลได้นะครับ แต่ว่าถ้าน้องชอบ damage นิดนึงก็ปืนนี้นะครับนะดังนั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบขอบคุณครับ